สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น 10 ท่าลดเซลลูไลท์ต้นแขนค่ะสำหรับใครนะคะที่มีต้นแขนที่รู้สึกว่ามันย้วยมันไม่กระชับใส่แขนกุดใส่แขนสั้นแล้วมันไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยต้องทำตามวิดีโอนี้เลยนะคะเพราะว่าท่าแต่ละอันที่ดาวเอามาให้เนี่ยเป็นท่าที่โดนต้นแขนหัวไหล่มากๆเลยนะคะแล้วก็ burn มากๆด้วยที่สำคัญเนี่ยคุณสามารถยืนทำได้นะคะและเราก็ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ใดๆเลยเพราะเราใช้แค่มือใช้แค่แขนของเราเท่านั้นนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของ Challenge ระเบิดเซลลูไลท์นะคะซึ่งจะมีทั้งหมด 5 วิดีโอด้วยกันค่ะแต่ละวิดีโอเนี่ยก็จะบริหารแต่ละส่วนนะคะมีทั้ง cardio บริหารต้นขาต้นแขนนะคะคุณสามารถไปเลือกแล้วก็ทำตามได้เลยค่ะถ้าอยากให้เห็นผลลัพธ์มากที่สุดในการลดเซลลูไลท์นะคะดาวแนะนำให้ทำให้ครบทุกคลิปเลยนะคะไม่จำเป็นต้องเรียงไม่จำเป็นต้องทำแค่วันละคลิปนะคะอยากทำกี่คลิปก็ได้นะคะแต่ขอให้ทำให้ครบนะคะโอเคถ้าทุกคนพร้อมนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มการออกกำลังกายวันนี้เลยดีกว่านะคะจะทำท่าละ30วินาทีพัก10วินาทีนะคะ ท่าแรกเลยค่ะให้ทุกคนนะคะเอามือมาชนกันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วก็ ไปข้างบนนะคะยกขึ้นข้างบนแล้วก็วาดลงมาแบบนี้แล้วก็ชนกันอีกทีนึง แต่ทำเร็วๆนะคะ เริ่มเนาะ เป็นการ warm up ต้นแขนด้วยนะคะท่านี้จะทำให้แขนของเรา burn เร็วมาก แต่เวลาทำเนี่ยอย่าแกว่งแบบว่าเราไม่ได้เกร็งแขนนะคะให้เกร็งแขนไว้แล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะอย่ากลั้นหายใจด้วยสำคัญมากเลย โอเคค่ะทีนี้นะคะเราจะชกไปข้างบนนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าพวกนี้เราจะเน้นความไวนิดนึงนะคะเพื่อเพิ่มความ burn นะคะ เยี่ยมเลยชกไปข้างบน เริ่ม burn หรือยังคะ ถ้ายังไม่เริ่ม burn เพิ่มความเร็วเข้าไปค่ะเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยอย่าให้ลำตัวส่ายเกินไปนะคะ อยู่นิ่งๆแค่แขนของเราที่มันเคลื่อนที่โอเคต่อไปนะคะถ้าคว้ากลับมาแบบนี้คว้า มา คว้ามาแบบนี้นะคะ มา เอาเลยคว้า คว้า หนักแน่นนะคะหนักแน่น เหมือนแย่งของมานะคะ หนักแน่นนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เราจะหมุนวงกลมนะคะ จบตรงนี้นะคะ โอเค หมุนจบตรงนี้ ปึ๊บ ชนกันตรงกลางนะคะ ให้มันขนานไปกับพื้น เยี่ยม หมุนกว้างๆเลย ตอนนี้เราจะรู้สึกว่าหัวไหล่และต้นแขนของเราเบิร์นมากๆแล้วนะคะ โอเค สู้ๆนะคะ เราจะเมื่อยไปด้วยกัน เราจะเบิร์นไปพร้อมๆกันนะคะ กับเพื่อนๆอีกด้วย งั้นอย่ายอมแพ้นะคะ ทีนี้เราไปข้างๆนะคะ แล้วก็ให้เรา หงายมือ แล้วก็คว่ำมือแบบนี้นะคะ หงาย คว่ำ หงาย คว่ำ ท่านี้แบบ เหมือนจะง่ายใช่ไหม แต่พอเราทำหลายๆท่าแล้วมาทำท่านี้นะ มันเมื่อยแขนมากเลยทุกคน นิ่งๆไว้ อย่าลดแขนนะคะ ให้มันขนานไปกับพื้น สู้ๆยกขึ้น โอเค ต่อไปนะคะ เอาแขนหลังกันบ้าง วิธีการนะคะ ย่อเล็กน้อย แล้วก็ไปข้างหลังแบบนี้นะคะ เร็วๆเลย แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ หนักแน่น อีกนิดเดียว โอเค ทีนี้นะคะ ทบเป็นตัว X นะคะ เริ่มเบิร์นแล้ว มา ใครที่ไหวนะคะ อยากทำ2รอบ ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ยิ่งจะเบิร์นขึ้นไปอีก อีกไม่กี่ท่าเอง อีก3ท่าเองนะคะทุกคน แต่ครบ10ท่าแล้ว โอเค ทีนี้นะคะ ให้เริ่มจากตรงนี้นะคะ คว่ำมือนะคะ ไปตรงนี้ แล้วก็อ้าออก ลงมานะคะ สู้ๆ อีก 2 ท่า โอเค ต่อไปนะคะ เป็นท่าเปิดอกนะคะ ให้แขนของเราขนานไปกับพื้นใน movement นี้นะคะ โอเค เริ่มจากตรงนี้นะคะ เริ่มค่ะ ท่ารองสุดท้ายแล้ว เมื่อยมากตอนนี้เราเมื่อยไปด้วยกันนะคะ อีกนิดเดียว ยกศอกขึ้นไว้ โอเค สะบัดเล็กน้อยนะคะ ท่าต่อไป เหมือนเมื่อกี้นะคะ แต่เราจะเริ่มตรงนี้ เริ่มตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ขึ้น ไปข้างๆ ขึ้น วาดเป็นแบบครึ่งวงกลมนะคะ ท่านี้ก็เมื่อยไม่เบาเลย รับรองนะคะ ทำท่าพวกนี้ทุกวันเนี่ย ก็จะช่วยแขนของคุณกระชับขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะ ลองวัดไว้นะคะ แล้วก็ลองมาเทียบดูตอนทำได้ประมาณสัก 2 สัปดาห์นะคะ ต้องทนความเบิร์นนิดนึงเนาะ แต่เห็นผลลัพธ์แน่นอนนะคะ ก็อันนี้ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะ 10 ท่าที่เรามาฝากในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เป็นท่าที่แบบว่าดูง่าย แต่เวลาเราทำจริงๆอ่ะมันเบิร์นมากๆเลยนะคะ นี่เหงื่อออกหมดแล้ว ก็ฝากทำนะคะ สัก 2-3 เซตก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้เห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการลดเซลลูไลท์มากขึ้นเนี่ย ดาวแนะนำให้ทำตามคลิปที่เหลือด้วยนะคะ อีก 4 คลิปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็หวังว่าจะทำทุกคลิปจบ challenge ระเบิดไขมัน เอ้ย ไม่ใช่สิ จบ challenge ระเบิดเซลลูไลท์นะคะ บ๊ายบาย